ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงินกับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย หากทุกวันเปิดเทอมของลูกน้อย กลายเป็นวันฝันร้ายของคุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะก็ สคงมีทางแก้มาเสนอครับ เริ่มต้นจากการสำรวจค่าใช้จ่ายเรื่องเรียนของลูกว่ามีอะไรและเท่าไหร่บ้าง เช่น ค่าเทอม ค่าชุดนักเรียน ค่าเครื่องเขียน รวบรวมได้แล้วก็วางแผนออมเงิน โดยทยอยออมเงินเท่าๆกันทุกเดือนจนเป็นก้อนใหญ่ จะได้ไม่หนักไปในช่วงเปิดเทอม ส่วนค่าใช้จ่ายที่มีความสำคัญรองๆลงไป เช่น ค่าเรียนพิเศษ ก็ควรคิดถึงความคุ้มค่า อาจลองถามคนที่เคยเรียนว่าสอนดีจริงไหม แต่ถ้าที่โรงเรียนมีการสอนที่ครอบคลุมอยู่แล้ว หรือคุณพ่อคุณแม่สอนเองได้ ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเพิ่ม ที่สำคัญจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา มีเวลาให้กันมากขึ้นครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย www.1213.or.th